สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องโมส Channel กันนะคะ โอเคอันนี้เราจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ เดี๋ยวนี้จะรีวิวสกุชชี่เยอะหน่อยนะคะ โอเค นี่เลยเป็นสกุชชี่ นะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าของแท้ของไม่แท้ค่ะ ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ โอเค มันน่ากินมากๆเลยเห็นไหมน่ารัก น่ากอด เอ้ย น่ากิน น่ากิน น่ากินจริงๆนะเนี่ย กลิ่นออกมายังข้างนอกเลยค่ะ กลิ่นหอมๆมากๆเลย เสียงอาจจะแปลกไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยสบายค่ะ เรามาลองบีบกันเลย บีบในถุงจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ แล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอเก็บแพ็กเกจแป๊บนึงนะคะ เก็บแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บแพ็กเกจเหมือนโยนทิ้งยังไงไม่รู้เนาะว่าไหม มาดูความ slow slow มากๆเลยค่ะ นุ่มนิ่มมาก ถ้าใครรู้จักช่องมุกมุก Channel นะคะ เป็นเพื่อนของเรานะ บางครั้งมุกมุก Channel ก็จะมายืมของเราไปรีวิวมั่งนะคะ เดี๋ยววันหลังจะให้เอาไปรีวิวให้ด้วยนะ จะได้มีคนติดตามเยอะหน่อย โอ้โห slow นะกลัว slow มากๆเลย กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้เล่นนี่จะบอกว่า อยู่บนอากาศ ขอขยับตัวแป๊บนึงนะคะ slow เดี๋ยวมาดูตรงเป็นสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ slow ไหม slow ค่ะ slow มากด้วย นี่ค่ะ มันก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจสองดวงตรงนี้นะคะ นี่เป็นชั้นๆสวยมากๆเลยรายละเอียดนี่เขาละเอียดมากๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่เหมือนจริงมากๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ นะคะ ให้ช่องโมส Channel ค่ะ บ๊ายบาย ชี